ก็เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวปีกคาร์บอนกันนะคุณผู้ชม อันดับแรกเลยที่เราจะต้องเตรียมนะก็คือ1เลยคือ ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ตัวเบอร์5นะคุณผู้ชม ซึ่งจะ ใช้กับเจ้าน็อตที่ทาง ร้านได้แถมมานะคุณผู้ชมก็จะเป็นน็อตตัวยาว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการ ถอดเจ้ากระจก ZX10 ตัวนี้ก่อนนะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ ทำการถอดเจ้ากระจก ZX10 ออกแล้วนะคุณผู้ชมมันก็จะหล่อๆหน่อยนะ คุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะที่ผมเอาบันไดมานี่คือผมจะเอามาวางกล่องนะคุณผู้ชมพอดี ไม่มีโต๊ะวาง <laughs> ก็เลยต้อง เอากล่องมาวางไว้ก่อน ดู โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ ติดตั้งเจ้าตัวปีกคาร์บอนกันนะคุณผู้ชมก็คือจะติดตั้ง ด้านซ้ายก่อนแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวผมไปหยิบก่อน เดี๋ยวร้อยน็อตแป๊บ โอเคแล้วก็เรามาเสียบ กับเจ้าพระเอกของเรา เสียบเข้าไป วางให้สุด เสียบเข้าไป โอเค จากนั้นเดี๋ยว ขอ เริ่มไปหยิบ หกเหลี่ยมก่อน อย่าลืมนะคุณผู้ชมว่าหกเหลี่ยมต้องเป็นเบอร์5นะ โอเค มาละเสร็จหนึ่งข้างละ มันก็จะประมาณนี้นะ ไงเอาข้างเดียวไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราต่อไปเราก็จะใส่ทางด้านขวานะคุณผู้ชม หยิบน็อตก่อน มันก็จะ เรียวๆหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมมือหนึ่งถือกล้องอีกมือหนึ่งก็ ต้องถืออุปกรณ์ถ่ายนะ อ๋อไปแล้ว <laughs> โอเคต่อไปก็จะเป็น ฝั่งข้างขวา ชึบ เดี๋ยว ขออนุญาตร้อยน็อตแป๊บหนึ่ง ผมคิดว่าถ้าสมมติเราสั่ง เป็นน็อตสีทองนะมันน่าจะเข้ากันกับตัวนี่นะที่อุดชิวเนี่ยคุณผู้ชมเนาะ แล้วจริงๆสีดำก็สวยนะ <coughs> โอเคแล้วกดลงไป โอเค เดี๋ยวมาย้ำอีกครั้งนี้ที ชึบ โอเค ตอนนี้เราก็ติดตั้งเจ้า ปีกคาร์บอนเรียบร้อยนะคุณผู้ชมเป็นไงหล่อไหมคุณผู้ชม ดูดีเลย เดี๋ยวผมขออนุญาต ใส่เบาะเก็บอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้เราก็ ติดตั้งเจ้ากระจก คาร์บอน เขาเรียกว่าไงติดตั้งเจ้าตัวปีกคาร์บอนแล้วนะคุณผู้ชม ก็จะหล่อๆหน่อยนะ ดู มีกระจกด้วยนะคุณผู้ชมมีกระจกมองหลังนะ เป็นไง เดี๋ยวมาดูแบบตัวเต็มกันหน่อยเดี๋ยวผมจะถอยหลังให้ดู ดูเนียนนะ ดูมุมข้างหน้าดูนะ น้องดูหล่อขึ้น ดูด้านข้างอีกข้างหนึ่ง โอเคก็โดยประมาณนี้นะครับก็ใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งไว้นะ เป็นลิงก์ของร้านโดยตรงเลยแล้วก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่อง superboss ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย